31 มีนาคม 2563 ผมเจอกระสอบสมบัติครับ มันเหมือนกับ เครื่องพิมพ์แบงค์นะฮะ ดูสิครับ ประมาณ สัก 3-4 วันฮะ โอ้โห เป็นแบงค์กินได้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ากินได้ยังไงครับ ก่อนที่เป็นสมบัติขนาดนี้นะ มันจะเป็นอะไรมาก่อนครับ ที่มาครับ ที่มาก็มาจากเม็ดอย่างนี้ฮะ นี่ครับ เม็ดถั่วเขียวนะ อุดมไปด้วยโปรตีนนะ แล้วก็เอามาหว่านลงครับ นี่ประมาณ วันกว่าๆครับ เห็นไหมฮะ เริ่มงอกแล้ว นี่ฮะ เอาแช่น้ำก่อนนะ สักคืนหนึ่งฮะ เห็นไหมครับ ที่มาง่ายไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอนแบงค์นะฮะ ถอนเงินแล้วนะครับ ถอนหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวสร้างใหม่ครับ 3 วัน 4 วันก็ ถอนได้อีกครับ